สวัสดีค่ะคุณหญิง
สวัสดีค่ะน้องกวาง
ค่ะ วันนี้คุณหญิงมีเคสดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
มีเคสไตระยะที่5ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ เป็นเพื่อนที่อยู่ใน Facebook เขาติดตามมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คุยกันคือแล้วก็จู่ๆก็คือทักมาเมื่อ วันที่24มิถุนา
อืม
บอกว่าแฟนไตอยู่ที่ 8.8 ค่า GFR นะคะ
อืม
ค่ะ ทีนี้ก็เลยไม่ได้ซักอะไรกันมากก็คุยกันแต่ว่า ค่าไตอะไรเท่าไหร่เขาก็ส่งผลมาให้ดูก็คือไปหาหมอมาก็เลยต้องจำเป็นว่าจะต้องแบบหาวิธีแล้วว่าจะต้องกินอะไรยังไงเพราะว่าก่อนหน้านี้คุมอาหารมาตลอดแต่ก็ยังเอาไม่อยู่
อืม
ก็เลยมาปรึกษาพี่
ค่ะ
ก็เลยให้คำปรึกษาไปก็เลยแนะนำไปว่าให้กินอูมิ2 ซองก็คือเขามีปัญหาเรื่องเบาหวาน
ค่ะ
ด้วย แต่เขาไม่ได้ บอกว่า มีภาวะของโรคหัวใจด้วยคือเส้นเลือดตีบ
อืม
ก็เพิ่งจะได้คุยกันวันนี้สุดท้ายก็คือ ก็จากวันนั้นวันที่24ที่ส่งให้ใช่ไหมคะ24 มิถุนาแล้วก็กินมาก็กินอูมิ2
ค่ะ
ซองฮาร์ท1 ซองมาโดยตลอด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาก็จน ผ่านไปอีกสักประมาณ อาทิตย์หนึ่งก็มาสั่งเพิ่มอีก ก็กินต่อเนื่องค่ะก็กินต่อไปเขาก็บอกว่าก็รู้สึกดูเขา
อืม
มีสดชื่นมีแรงทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อืม
พอมาวันนี้ แฟนคือผู้หญิงเนี่ยเพิ่ง จะโทรมาคุย บอกว่า
ค่ะ
เขาไม่ได้นัดที่จะไปเจาะเลือดนะคะ
ค่ะ
หมอทางโรงพยาบาลไม่ได้นัดแต่ว่า ต้องการไปเองเพราะว่าหมอเขานัดว่าจะ ฟอกไตวันที่21นี้
อืม 21
21 สิงหานี้ค่ะ
ค่ะอ้อ
ก็เลย ไปเจาะเพื่อที่จะได้รู้แล้วก็จะเอามาให้พี่อ่านให้ดู
ค่ะ
ว่าผลแบบนี้ พอจะทำอะไรได้บ้างเพราะเขาบอกว่าตัวสามีเนี่ย
อ๋อ
อาการดีขึ้นไม่มีอาการวิงเวียนศีรษะเหมือนก่อน
อืม ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่ามี ก็นอนหลับปกติอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือแบบจะมาบอกว่า สร้างความมั่นใจสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้ามากขึ้นให้คนป่วยมากขึ้นค่ะ ว่าเขา ยังพอที่จะยื้อได้โดยที่ยังไม่ต้องฟอกไตเพราะว่าเขาไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอกชนใช่ไหมคะ พี่ก็เลยแนะนำวิธีการว่า
อือฮึ
ก็ควรที่จะฟอกถ้าเกิดว่า แต่เขาก็บอกว่าจะติดปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยฟอกเขาก็ถามหมดเรื่องว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็เลยแนะนำไปบอกว่า ให้ติดต่อพวกสิทธิ์บัตรทอง ใช้สิทธิ์บัตรทองแล้วก็เข้าโครงการของผู้ป่วยไตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะได้ แต่เขาบอกว่าเขาทำเส้นไว้แล้ว
อืมคือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาหาเราคือทำเส้นไว้แล้ว
โอเคก็ทำ ใช่ค่ะเขาทำเส้นรอไว้เป็น2-3 เดือนแล้วนะ คือโรงพยาบาลเอกชนนะเขาจะให้ทำเส้นเร็วมากเขาบอกเขาเสียเงินมาเป็นแสน
อ๋อ อืม อืมแต่หลังที่ทานของเราแล้วก็คือ umi 2ซองฮาร์ท1ซองนะคะตั้งแต่24 มิถุนาจนถึงณปัจจุบันนี้
ใช่ใช่ 24 มิถุนาก็คือ
คือร่างกายแข็งแรงขึ้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จากค่า GFR 8.8
ค่ะ
แล้วก็ครีเอตินีน 6.44
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ค่า BUN 71
ค่ะ
แล้วก็มีที่จะเยอะหน่อยก็เป็นพวกโซเดียม
อืม
แต่พอมาวันนี้ก็คือนับไปตั้งแต่วันที่
ค่ะ
24 จนถึงวันนี้นะวันนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ค่า GFR ขึ้นมาเป็น 9.8 ขึ้นมา 1ค่ะ
9.8ใช่ไหมคะ อา
1.0 ใช่ขึ้นมาแล้วก็ค่าครีเอตินีนก็เหลือแค่
ค่ะ
5.87 ดีขึ้น
5.87ใช่ไหมคะ
ค่ะจาก 6.44 ก็เหลือ
อืม
5.87 ก็คือดีขึ้น
อืมดีขึ้นค่ะ
BUN ก็ลดลงค่ะเพราะว่าบอกเขาอยู่ว่าต้องคุมอะไรบ้าง
ค่ะ BUN ลดลงมาเหลือเท่าไรคะ
BUN เหลือ 69 ค่ะลดลงมานิดหน่อยยังไม่เยอะเพราะว่าเขายังดื้อที่จะกินพวกเนื้อหมูอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม อืม อื
ก็เลยแนะนำไปว่า
มค่ะ
ไม่ควรที่จะคือให้เลี่ยงพวกเนื้อสัตว์สีแดงเนื้อสัตว์ที่มันย่อยยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็นภาระให้กับไต
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้เขามั่นใจขึ้นค่ะว่าถึง ระหว่างนี้กว่าจะถึงวันที่ 21 ก็คือยังไม่ต้องไปตอบปฏิเสธหมอเรื่องฟอกใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ระหว่างนี้ก็ให้ดำเนินการเพื่อที่จะ ได้รับการรักษาของโรงพยาบาลรัฐ
ค่ะ
จะได้ลดภาระเรื่องค่าใช้จ่าย
อืม
เพราะก็แนะนำไปหลายๆอย่างจนเขารู้สึกว่าเขารู้สึกว่า เหมือนเมื่อก่อนนี้เขาไม่มีที่พึ่งที่ปรึกษาว่าเขาจะต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจกับลูกค้าเนาะเพราะว่า
โอเค
ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาทำงานได้
อ๋อโอเคนะคะก็
ยังใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ
ค่ะก็สำหรับเคสนี้นะคะเป็นไตระยะ5นะคะได้ทานอูมี่นะคะ2ซองนะคะและฮาร์ท1ซองต่อวันนะคะก็ตอนนี้นี่ตั้งแต่วันที่24มิถุนายนจนถึงณปัจจุบันนี้นะคะก็ทำให้นะคะอาการที่มีเวียนศีรษะนะคะนอนหลับไม่ค่อยดีนะคะดีขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นทำงานได้ดีขึ้นนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเคสนี้ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ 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 โอเค ขอบคุณมากค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.